สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสาวนา Channel นะคะ วันนี้พามาดูเมนูกับข้าวตอนเย็นของหมวยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้มากินโชว์นะคะ แค่มาโชว์ว่าเมนูมีอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ วันนี้มีเมนูปลานึ่งนะคะ ปลานึ่งจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นผักค่ะ เดี๋ยว
สองสาม
อันนี้เป็นเมนูปลานึ่งนะคะ อันนี้เป็นแจ่วนะคะ แจ่วปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ซุปหน่อไม้ใส่ตีนไก่นะคะ อันนี้เป็นหมู เขาเรียกอะไร หมูคั่วซีอิ๊วนะคะ หมูสับคั่วซีอิ๊วค่ะ เป็นกับข้าวของเด็กๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูมื้อค่ำของหมวยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มีนึ่งปลานิลค่ะ ใส่ผัก มี เดี๋ยวนะ เอาให้ดูใหม่ มีเห็ด แล้วก็มีดอกแคค่ะ แล้วก็มาเป็นหมูซีอิ๊วนะคะ ซุปหน่อไม้ค่ะ แจ่วปลาร้านะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ